From shelf to self. This is Shelf Help Podcast. ชั้นนี้มี help ให้คุณเสมอ
สวัสดีค่ะ นี่คือ Shelf Help Podcast Podcast รายการเล็กๆ รายการใหม่จากพวกเราชาว How to ช่วงเวลาที่เราจะมาชวนทุกคนพักจากความวุ่นวายรอบตัวและหลบมาทบทวนชีวิตเงียบๆ ไปกับพวกเรา และชั้นหนังสือแห่งนี้ค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับมิ้นท์พิยดาและ
ฟองเบียร์นฤมลนะคะ
วันนี้หนังสือที่เราจะหยิบมาจากชั้นหนังสือคืออะไรคะน้องฟอง
Self-esteem101 วัคซีนสำหรับใจในวันที่คุณคิดว่ายังไม่ดีพอค่ะ หนังสืออันนี้นะคะเป็นหนังสือแนวพัฒนาตัวเองจากฝั่งเอเชียค่ะ ก็คือประเทศเกาหลีนั่นเองนะคะ ซึ่งจุดเด่นของหนังสือแปลเกาหลีเนี่ยก็คือเขาแบบอ่านง่าย เข้าใจง่าย ย่อยง่ายด้วย แล้วก็มี how to ที่สามารถนำมาใช้ได้เลย แล้วก็เรื่องของการเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เป็นสิ่งแรกที่เราต้องมีเลยก็ว่าได้ค่ะพี่มิ้น
ก็เลยเหมาะกับ EP 01
ใช
ก็คือ Self Esteem 101 นั่นเอง
่ ใช
เป็นการปูพื้นฐาน
่
เป็นเหมือนสิ่งที่เราจำเป็นทุกคนต้องมีเนาะ
อืมใช่ๆ
ซึ่งเล่มนี้จะบอกว่าตอนอ่านต้นฉบับอะกรี๊ดมาก เพราะว่าเป็นเล่มที่ NCT อ่าน
ใช่แจมิน NCT อ่านนะคะ
น้องอะไรเอ้ย น้องจามินอ่าน เราก็เลยสนใจเป็นพิเศษเนาะ
ใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ เชื่อว่าทุกคนอะต้องเคยมีช่วงเวลาที่รู้สึกว่าฉันดีพอหรือยังนะเกิดขึ้นกับตัวเองเนาะ
อืม
ทั้งที่บางวันเราทำเต็มที่แล้ว แต่กลับรู้สึกเหมือนยังไม่พอสำหรับใครเลยอะค่ะ
อืม
นั่นแหละคือสิ่งที่หนังสือ Self Esteem 101 จะพูดถึงค่ะ ความรู้สึกแย่ๆที่แทรกซึมเข้ามาในชีวิตเราแต่ละวันน่ะ ก็เกี่ยวข้องกับ Self Esteem เกือบทั้งหมดเลย
ใช่
ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาค่ะ ก็จะมาถามคำถามแบบเล็กๆน้อยๆกับน้องฟองก่อน เคยมีวันไหนไหมที่รู้สึกว่ายังดีไม่พอเลยทั้งที่เราพยายามเต็มที่แล้ว
ถ้าจะบอกว่าไม่เคยมีเลยก็คงจะโกหกไปหน่อยเพราะว่ามันก็ต้องมีบ้างใช่ค่ะมันก็จะมีวันที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราลงมือลงแรงลงใจลงพลังสมองกับมันไปเยอะมากๆเลยสิ่งนั้นแต่ว่าผลลัพธ์มันอาจจะไม่ได้เท่ามาตามที่เราแบบว่าคาดหวังเราก็จะรู้สึกว่าฉันยังทำดีไม่พอหรือว่ามันมีปัจจัยอื่นๆหรือเปล่าที่ทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ได้รับผลตอบแทนที่แบบคุ้มค่าตามที่เราคาดหวังไว้อะไรประมาณนี้
เนาะ อย่างพี่เองรู้สึกว่าการที่เรารู้สึกว่ายังดีไม่พอมันมีหลายปัจจัยมากเลยอะมันอาจจะมีกับความรู้สึกของเราเองด้วยที่เรารู้สึกว่ามันดีพอสำหรับเราแล้วอะแล้วสำหรับคนอื่นๆอะ
อืม อืมๆ อืมๆใช
เขามอง่ว่าเราแบบโอเคแล้วหรือยังอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นเรื่องของการตัดสินจากโลกภายนอกที่เข้ามามีบทบาทที่ทำให้เกิดความรู้สึกนี้ขึ้นมาเนาะซึ่ง self-esteem มันเป็นอะไรประมาณนี้คือถึงแม้วันนึงเรารู้สึกว่าเรามี
อืม ใช่
self-esteem ประมาณนึงแล้วมันไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นเท่านี้ตลอดไป
อืม อืม
มันอาจจะขึ้นลงตามเหตุการณ์ต่างๆที่เราเจอ
ใช่
ก็เลยอยากให้น้องฟองลองให้คะแนนตัวเองค่ะ ถ้าเต็ม10เลยน้องฟองมองว่าตอนเนี้ย self-esteem น้องฟองประมาณเท่าไหร่
ถ้าให้คะแนนตัวเองตอนนี้ให้ประมาณสัก9เต็ม10ละกัน เพราะเป็นคนที่รักตัวเองอยู่แล้ว
เออ
แต่มันก็จะมีบางเหตุการณ์เวลาเราออกไปข้างนอกแล้วเจอผู้คนใหม่ๆ
เออ อืม
หรือว่าเจอผู้คนที่เราคุ้นเคยแล้ว บางวันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะได้รับคำพูดที่แบบดีหรือสดใสแบบ100%ต่อให้วันนั้นเราจะเติมหวานกับชานมไข่มุกหวาน100หรือหวาน50แล้วเราก็ยังรู้สึกว่ามันก็จะมีบางครั้งที่เราอาจจะได้รับคำพูดที่มันไปสะกิดใจเราบางอย่าง มันก็อาจจะลดลงไปบ้าง ซึ่งแต่ละวันเรา self-esteem ไม่เท่ากันอยู่แล้ว แต่วันนี้ให้9เต็ม10อะ
ถูก เออถือว่าแบบมั่นใจไม่กลัว
ไม่จะไม่กลัวค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่โอเคเนาะแต่อาจจะมีแกว่งไกวไปบ้างตามโลก่ภายนอกพี่มินเองก็ประมาณน้องฟองเบียร์
อืมใช่ ใช ใช่ค่ะ อืม
คือเรามีความแบบเห็นคุณค่าในตัวเองเรารู้ว่าลึกๆแล้วเรามีคุณค่าแบบไหนแต่ก็มีบ้างที่โลกภายนอกหรือว่าปัจจัยอื่นๆอ่ะมีผลเกี่ยวข้องกับสิ่งสิ่งนี้เนาะ
ใช่ ใช่
ซึ่งพออ่านหนังสือเล่มนี้เรารู้สึกว่า คือเขาไม่ได้เปลี่ยนเราให้กลายเป็นแบบ high self esteem นะแต่ว่าทำให้
อืม
self esteem อ่ะมั่นคงมากขึ้น
อืม
เราสามารถก้าวผ่านปัญหาต่างๆไปได้ง่ายทั้งที่แบบก่อนอันนี้อาจจะมีแบบช่วงเวลาที่เราทรุดลงไปบ้างเนาะแต่พอเรามี
อืม อืม
self esteem ที่มั่นคงประมาณนึงอะไม่ว่าจะเจอกับเหตุการณ์อะไรต่างๆเราก็จะสามารถก้าวผ่านมันไปได้
ใช่
โดยเฉพาะยุคสมัยนี้ที่มีเรื่องของโซเชียลมีเดียเข้ามาเกี่ยวข้องทุกคนเล่นโซเชียลหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนคือต้องมี
อืม อืม
account เนาะ เราเห็นชีวิตของคนอื่นมากมายคิดว่าสิ่งเนี้ยมีผลต่อ
ใช่
self-esteem ไหม
คิดว่าถ้าเป็นโลกปัจจุบันเนี่ยโซเชียลมีเดียเนี่ยมีผลต่อ self-esteem แบบเกือบ100%
อืม
เพราะว่าทุกคนเนี่ยมีการเสพสื่อ ไม่ว่าจะเป็นทวิต Facebook IG โดยเฉพาะ TikTok ที่มันสามารถเข้าถึงได้ง่าย
ใช่ๆ
แล้วก็เด็กทุกเพศทุกวัยก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายแล้ว มองว่าส่งผลต่อ self-esteem แน่นอน เพราะว่าสมมุติว่าเราไปเจอเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งมา เรามีความมั่นคงแบบทางอารมณ์ทางความคิดแล้วว่าเราตัดสินใจแบบนี้เราคิดกับมันแบบนี้
อืม
แต่พอเราไปเจอความคิดเห็นของคนอื่นหลายๆคนที่มันมีความแตกต่างจากเราออกไป ต่อให้เรามีความมั่นคงยังไงมันก็จะเริ่มไขว้เขวที่ว่าเอ้ยเสียงข้างมากดันไปความคิดตรงกันข้ามกับเรา
อืม
เราก็เริ่มแบบมีความคิดมีอารมณ์อะไรแตกต่างไปจากแรกที่เรามีอยู่แล้ว self-esteem เราก็อาจจะต่ำลง หรือแม้กระทั่งแบบเป็นตัวเราเองที่สมมุติว่าเราเล่น Account Twitter นึงแล้วเราอาจจะแค่ทวิตอะไรขำๆชีวิตประจำวันของเราแต่มันดันไปสะกิดใครบางคนที่เขาอาจจะมาตอบกลับเราแล้วทำให้อยู่ดีๆเราก็กลายเป็นคนดังชั่วข้ามคืนเลยเพราะว่ามีคนมาเขาเรียกว่ายังไงอะมา
เออก็จริง อืม
reaction ตอบกลับหรือว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างจากเราเราก็จะรู้สึกแบบ panic ได้ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันสามารถเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะโซเชียลมีเดียที่เป็นพื้นที่สาธารณะที่ให้ลูกใครก็ได้มาปฏิสัมพันธ์กับเรา
อืม ใช่ๆ
ใช่ก็เลยแบบมีผลแน่นอน
นอกจากโซเชียลมีเดียจะทำให้ self-esteem ต่ำลง มันก็อาจจะสูงขึ้นได้ด้วย
อืม ใช่
เช่นอาจจะมีคนมาชมเรา แต่ว่าสิ่งนี้ไม่มั่นคงเสมอไป ไม่ใช่ทุกวันที่จะมีคนมาแบบชมเรา
อืม ใช่
เราทำสิ่งเดิมซ้ำๆซ้ำๆไป ไม่ได้หมายความว่าอีก10วันข้างหน้าเขาจะรู้สึกดีกับสิ่งที่เราทำเนาะ
อืม อืมๆ
สิ่งนี้มีผลต่อ
ใช่ค่ะ
self-esteem แน่นอนค่ะ แล้วสิ่งที่อ่านเจอแล้วแบบคือหยุดอ่านเลยทันทีในเล่มนี้ก็คือเขาพูดเลยว่าแม้โลกจะไร้พรมแดนแล้ว
ใช่
แต่เรากลับรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้นโซเชียลมีเดียทำให้เราเชื่อมต่อกับคนทั้งโลก แต่ว่าเรากลับขาดการเชื่อมต่อกับตัวเอง
ใช่
ผู้เขียนบอกว่าโซเชียลมีเดียทำให้เรารับรู้ชีวิตของคนอื่นตลอดเวลา เราเห็นแต่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของคนอื่นและสุดท้ายสิ่งเนี้ยทำให้เราเผลอเปรียบเทียบกับช่วงเวลาธรรมดาของตัวเอง
อืมๆ อืม
ทั้งที่จริงๆแล้วทุกคนล้วนลงแต่เรื่องดีๆของตัวเองทั้งนั้น
ใช่
เราเห็นทุกๆวันอ่ะเราก็สามารถคิดไปได้เองเลยว่าแบบชีวิตเราไม่น่าสนใจเลย ชีวิตเราธรรมดากว่าคนอื่น หรือว่าทำไมเขาดูมีความสุขกับเราในช่วงอายุเดียวกันเนาะจนกลายเป็นความรู้สึกด้อยค่าแบบไม่รู้ตัวค่ะ
อืม ใช่แต่ความรู้สึกหรือว่าสิ่งที่เราพบเห็นอันเนี้ยมันก็จะแบ่งพื้นที่อีกอย่างถ้าเราจะเห็นช่วงเวลาชีวิตดีๆของใครสักคนเราจะไปเจอใน Instagram Story นั่นคือพื้นที่ที่เราจะได้เห็นช่วงชีวิตของใครดีๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์แต่ถ้าคุณอยากเห็นช่วงชีวิต
ถู กต้อง อ่าฮะ
ที่แบบเฮ้ย คนอื่นก็มีความยากลำบากเหมือนกันนะคุณเข้าไปใน
มีปัญหา
X
จะเห็นทุกอย่าง
ใช่คุณจะเห็นชีวิตแบบคุณจะรู้สึกว่าฉันก็ไม่ได้เป็นคนเดียวในบนโลกนี้ที่รู้สึกโดดเดี่ยวเพราะฉะนั้นเรามองว่าเราไม่สามารถเหมารวมทุกอย่างเป็นตัวตนเดียวกันได้เพราะว่าแต่ละพื้นที่ให้คุณค่าหรือนำเสนอชีวิตตัวเองผ่าน
ถูกต้องค่ะ
story อะแตกต่างกันด้วยเหมือนกัน
ใช่ไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
แบบนี้แล้วเหมาะเลยกับหนังสือเล่มนี้ค่ะ Self-esteem 101เนี่ยจะทำให้เรามีความมั่นคงทางจิตใจเนาะหนังสือ
อืม
Self-esteem 101เนี่ยจะพูดถึงการเห็นคุณค่าในตัวเองหรือคำว่า self-esteem ค่ะซึ่งผู้เขียนเล่มนี้บอกว่า self-esteem เนี่ยเป็นผลลัพธ์ของความสุขและในขณะเดียวกันความสุขก็เป็นผลลัพธ์ของการเห็นคุณค่าในตัวเองเช่นกันค่ะมันเหมือนเป็นวงกลมวัฏจักรวงหนึ่งเลยซึ่งมันเข้าใจยากเนาะ
อืม
จึงเกิดเป็นเล่มนี้ขึ้นค่ะเพื่อจุดประสงค์หลักก็คือการช่วยเหลือผู้อ่านที่กำลังสงสัยว่าแล้วฉันจะเพิ่มการมองเห็นคุณค่าในตัวเองหรือว่าทำสิ่งเนี้ยให้มันมั่นคงที่สุดได้ยังไง
ใช่ค่ะแล้วก็เล่มนี้นะคะผู้เขียนก็คือคุณยุนฮงกยุนค่ะคือเขาเล่าไว้น่าสนใจมากค่ะพี่หมิงเขาเล่าว่าตอนเด็กๆเนี่ยเขาเป็นคนที่อ่อนแอขี้แยแล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเองเลยค่ะจนวันนึงเนี่ยเขาโตมาเป็นจิตแพทย์แล้วก็พบว่าเกือบทุกปัญหาของชีวิตของผู้คนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานความรักหรือว่าความเศร้าเนี่ยล้วนเกี่ยวกับการเห็นคุณค่าในตัวเองทั้งนั้นเลยค่ะ
ซึ่งจริงเลยค่ะแบบเวลาที่เราเจอกับความรู้สึกแบบเนี้ยความรู้สึกหรือปัญหาแบบนี้นะคะเรามักจะโทษสถานการณ์หรือว่าโทษคนอื่นก่อนค่ะแต่จริงๆแล้วรากของปัญหามันอยู่ในใจเราเองว่าเรามองเห็นคุณค่าในตัวเองหรือยังเหมือนวัคซีนทางใจค่ะคือถ้าเรามีภูมิคุ้มกันนิดเดียวอ่ะไม่ว่าเราจะเจอกับคำพูดแบบไหนสถานการณ์แบบไหนเราจะเจ็บกับทุกคำแล้วก็รู้สึกกับทุกการเปรียบเทียบเลยค่ะ
อืม อืม
เรามาเริ่มต้นกันที่คำถามนี้ก่อนเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้อ่านเล่มนี้รู้จักกับคำว่า self esteem มาก่อนไหม
ส่วนตัวฟองยังไม่เคยรู้จักคำว่า self esteem มาก่อนค่ะ แต่เรารู้เรื่องของการแบบรักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองนะ แต่คำนี้เรายังไม่เคยเจอ ส่วนใหญ่เราจะเจอเป็นแบบ self confidence ที่เกี่ยวกับความมั่นใจในตัวเองมากกว่า ใช่
ซึ่งเป็นประเด็นเกี่ยวกับสุขภาพจิตใจหรือว่าภายในของเราที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดบ่อยๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการรักตัวเองความมั่นใจในตัวเองหรือแม้กระทั่งคำว่าการเห็นคุณค่าในตัวเองเนาะ
อืม อืม
ซึ่งพี่มิ้นท์อ่ะเคยได้ยินคำนี้มาก่อนแบบชอบอ่านบทความหรือว่าฟังพอดแคสต์ที่พูดถึง self esteem แต่ว่าเราได้ยินอ่ะเราเข้าใจนะเรารู้ว่ามันคือคุณค่าในตัวเองแต่ว่าเราสัมผัสไม่ได้ถึงเชิงลึกว่าแล้วจริงๆมันคืออะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะจนได้มาอ่านหนังสือเล่มนี้ก็รู้สึกว่าคือ
อืม อืมใช่ใช่
self esteem 101 จริงๆเป็นวิชาพื้นฐานที่เราสามารถเรียนได้ง่ายเข้าใจได้เหมือนเราแบบว่าเรียนวิชาจิตวิทยา101จริงๆอะไรเงี้ยค่ะหลังจากที่อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะคิดว่าเล่มนี้มีอะไรที่โดดเด่น
ตอนอ่านนะคะรู้สึกว่าหนังสือเนี่ยมันไม่ได้มาสอนเรานะแต่เขาเหมือนกำลังยื่นมือเข้ามาช่วยเรามากกว่าอาจจะเพราะว่าผู้เขียนเป็นจิตแพทย์ด้วยแหละลักษณะการเขียนของเขาเลยเหมือนแบบเราได้ไปนั่งปรึกษากับเขาตรงนั้นจริงๆเลยคือเขามีทางเลือกหลายๆทางให้กับเราค่ะเขาไม่ได้มาบอกว่าการที่เรารู้สึกไร้ค่านั้นคือคนที่แย่คุณคือคนที่แย่มากๆแต่เขาทำให้เรารู้ว่าความรู้สึกไร้ค่าเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากเราคนเดียวนะแต่เราสามารถจบมันได้ด้วยตัวเราคนเดียวได้
ชอบมากคือใช่เลยค่ะคือแบบ
ใช่ อืม
เราอาจจะมี self-esteem ที่ต่ำลงเป็นเพราะคนคนนึงเหตุการณ์นึงคำพูดนึงเราอาจจะแบบฟูมฟายว่าทำไมเขาทำให้ฉันเป็นแบบนี้แต่ว่าหนังสือเล่มนี้เหมือนจะเตือนสติเรานิดๆว่า
ใช่ อืม อืม อืม
ถึงแม้เราจะเจอเหตุการณ์แบบนั้นอะแต่เราสามารถทำให้ตัวเองดีขึ้นได้นะด้วยทางเลือกก็คือเริ่มต้นที่การมองเห็นคุณค่าในตัวเองซึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
หลังจากที่พี่มิ้นอ่านจบแล้วก็ติ๊งขึ้นมาเลยว่านี่คือหนังสือที่รวมจิตวิทยาการบำบัดแล้วก็ความอบอุ่นของการเข้าใจมนุษย์อะ
อืม
คืออ่านแล้วไม่ใช่แค่เข้าใจตัวเองมากขึ้นแต่ยังรู้วิธีการกลับมารักตัวเองอย่างมีสติแล้วก็อ่อนโยนค่ะส่วนตัวชอบที่เขาแบ่งเนื้อหาได้เข้าใจง่ายคือเขาจะแบ่งเป็น7ส่วนใหญ่ๆเนาะส่วนแรกจะอธิบายว่าการเห็นคุณค่าในตัวเองคืออะไรสำคัญยังไงทำให้เหมือนปูพื้นฐานและเตือนสติให้เรากลับมาให้ความสำคัญกับสิ่งนี้
อืม อืม
ส่วนที่2ถึงส่วนที่5เนี่ยเขาจะกล่าวถึงปัญหาความสัมพันธ์อารมณ์และความรู้สึกที่เกี่ยวข้องกับการขาดการเห็นคุณค่าในตัวเองส่วนที่6ถึง7นะคะจะรวบรวมวิธีการเพิ่มการเห็นคุณค่าในตัวเองที่ทำได้เลยแล้วก็ในตอนท้ายของแต่ละส่วนเนี่ยผู้เขียนจะแนะนำวิธีการลงมือปฏิบัติจริงก็จะเป็นหัวข้อท้ายบทนะว่า
อืม
สิ่งที่จะทำวันนี้เพื่อเพิ่มการเห็นคุณค่าในตนเองเพื่อให้เราได้สัมผัสกับการเห็นคุณค่าในตัวเองที่เพิ่มมากขึ้น
โอเคค่ะพี่มินแล้วทีนี้อยากรู้ว่า part ที่พี่มินอ่านแล้วชอบที่สุดเนี่ยคือ part ไหนคะ
ชอบอันนี้มากคือตอนอ่านรู้สึกแบบเห็นภาพ
อืม
ก็คือเขาบอกว่าเวลาที่เรามี low self esteem อ่ะก็เหมือนการที่เรามีฝาแฝดที่เกลียดแล้วก็ไม่ชอบหน้าเราค่ะ
อืม
หรือเป็นตัวตนภายในที่คอยมาเปรียบเทียบคอยตำหนิเราทั้งวันค่ะ คือถ้าสมมติเราได้ยินคำเหล่านี้จากคนอื่นอะเรายังสามารถไม่ฟังทำเป็นไม่สนใจหรือว่าหนีมันได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราเกลียดตัวเองอะเราจะหนีไปไหนไม่ได้เลย รู้สึกว่าคืออ่านแล้วเห็นภาพตามแล้วเห็นแบบ
อืม
วงจรตัวละครที่แบบมันชัดเจนมาก น้องฟองแบบมีบทไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมคะ
ฟองชอบ part นี้ค่ะพี่มิ้น ในบรรดาตัวตนจากบทบาททั้งหมดเนี่ย บางตัวตนอาจจะเห็นคุณค่าในตัวเองสูง บางตัวตนก็อาจจะเห็นคุณค่าในตัวเองต่ำค่ะ ถึงยังไงเนี่ยเราก็ทำให้ทุกคนเนี่ยพอใจในทุกบทบาทไม่ได้อยู่แล้ว ดังนั้นเราจึงไม่ควรที่จะไล่ต้อนตัวเองว่าเป็นคนไร้ค่าเพียงเพราะเป็นรองในบางตัวตนค่ะ เราไม่จำเป็นต้องทำให้มันลามไปเป็นปัญหาของทั้งชีวิตเพียงเพราะตัวตนในที่แห่งหนึ่งเนี่ยไม่ได้รับการยอมรับนะคะ part นี้คิดว่าปลดล็อกใครหลายๆคนเลย ทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีตัวตนเดียว แต่ทุกครั้งที่รู้สึกแย่ค่ะ ความรู้สึกเหล่านั้นเนี่ยจะเอาเราไปหลอมรวมเป็นตัวตนทั้งหมดที่มีของเราเนี่ยให้จมดิ่งไปพร้อมกัน เหมือนกับว่าถ้าตอนนี้ฉันรู้สึกเจ็บเจียนตายแล้วอ่ะ ทั้งชีวิตก็จะเจ็บเจียนตายไปเหมือนกัน
เหมือนเขาจะบอกว่าให้เรามองว่าตัวเราอ่ะมีหลายบทบาทมีหลายตัวตนในชีวิตนี้เนาะ
อืม ใช
ถึงแม้ว่าอยู่ในที่ทำงานเราอาจจะไม่ได้รับการยอมรับจากคนกลุ่มหนึ่งแต่ว่าพอเรากลับบ้านไปเนี่ยเราก็จะเจอพ่อแม่เจอพี่น้องหรือว่าเจอเพื่อนของเราเนี่ยที่ยอมรับใน่ตัวเราแล้วก็รู้ว่าเรามีทั้งด้านที่ดีและไม่ดีแต่ว่าเขารู้ว่าเรามีคุณค่าในแบบของเราเองค่ะ
่ อืม ใช ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรที่จะเอาความรู้สึกแย่ๆที่เกิดในสถานที่แห่งหนึ่งเนี่ยไปรวมกับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต
อืม
ถ้าไม่งั้นก็คือเราจะดิ่งดาวไปหมด เราจะรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถกลับมาเป็นคนที่มีคุณค่าได้อีกเลยค่ะ
ใช่เลย คืออ่านแล้วปลดล็อกเหมือนกันเนาะ
ใช่
เรามาเริ่มกันที่หัวข้อที่เป็นหัวข้อหลักของเราเลยค่ะก็คือ self esteem คืออะไรคะน้องฟอง
ค่ะ self-esteem นะคะ ก็คือการเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ ก็คือหมายถึงการประเมินค่าตัวเองนี่แหละ ว่าเราเนี่ยยอมรับแล้วก็พอใจในตัวเองมากแค่ไหนนะคะ ไม่ใช่แค่ความมั่นใจหรือการคิดว่าเราเนี่ยดีเหนือใคร แต่คือการรู้ว่าตัวเราเนี่ยมีคุณค่าในแบบของเราเองค่ะ ซึ่งผู้เขียนนะคะบอกไว้ว่าการเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยมี3เสาหลักค่ะพี่หมินก็คือ1การรับรู้ความสามารถของตนเอง คือการรู้ว่าเราเนี่ยมีคุณค่าและมีประโยชน์ในแบบของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาชีพเงินหรือคำชื่นชมจากคนอื่น 2 การควบคุมตนเองค่ะ คือความสามารถในการตัดสินใจและใช้ชีวิตโดยไม่ต้องพึ่งการยอมรับจากคนอื่นนะคะ เราจะไม่ปล่อยให้สิ่งภายนอกเนี่ยมากำหนดคุณค่าของเราค่ะ และ3นะคะ ความรู้สึกมั่นคงในตัวเองค่ะ ก็คือการรู้สึกปลอดภัยและมั่นใจในตัวเองนั่นเอง แบบแม้ที่จะไม่มีอะไรเลยก็ยังรู้สึกว่าเรามีคุณค่านะคะ
พอน้องฟองอธิบายถึง3เสาหลักที่ผู้เขียนได้กำหนดไว้เนาะทำให้เรารู้เลยว่า self esteem มันเกี่ยวกับ self จริงๆอะค่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับภายนอกหรือเกี่ยวกับคนอื่นมันเกี่ยวกับตัวเรามองตัวเรายังไงค่ะซึ่งในหนังสือเนี่ยเขาอธิบายไว้เลยว่า
ใช่
self esteem มักถูกเข้าใจผิดกับคำเยอะมากแต่เขา list มา3คำหลักๆค่ะมี3คำหลักๆที่ผู้เขียนเขา
ใช่
list ไว้นะคะว่ามักถูกเข้าใจผิดกับคำว่า self esteem คำแรกก็คือความมั่นใจในตนเองค่ะความมั่นใจในตัวเองหรือว่า self confidence เนี่ยเป็นการเปรียบเทียบระหว่างความสามารถของเรากับความยากของสิ่งต่างๆเช่นความยากของงานค่ะถ้าเราคิดว่างานนั้นง่ายเนี่ยเราก็จะมั่นใจขึ้นแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องมี self esteem สูงเสมอไปถึงจะมั่นใจได้ คำที่2ก็คือความทะนงตนค่ะ คือการประเมินตัวเองสูงเกินจริง หรือว่าเป็นความมั่นใจเกินเหตุ ซึ่งต่างจากการเห็นคุณค่าที่แท้จริงค่ะ และคำสุดท้ายก็คือความรักในศักดิ์ศรีค่ะ เป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรารู้สึกว่าคุณค่าในตัวเราถูกกระทบ เช่น มีคนพูดจาดูถูก หรือว่ามีคนที่ทำให้เราเสียหน้า
ทีนี้ค่ะพี่มิ้นเราจะมาดูค่ะเรื่องที่คนมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับ self-esteem ข้อแรกเลยนะคะหลายคนคิดว่าการเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยต้องมาจากพ่อแม่หรือคำชมจากคนอื่นก่อนแต่คุณยุนค่ะบอกไว้ว่าไม่ใช่เลยการเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยสามารถสร้างใหม่ได้เสมอโดยเราเองนะคะ
จริงๆเคยได้ยินนักจิตวิทยาพูดไว้นะคะในรายการพอดแคสต์รายการหนึ่งก็คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วการเลี้ยงดูหรือว่าพ่อแม่เนี่ยเหมือนเป็นคนที่สร้างฐานของ self-esteem ค่ะก็คือเราเกิดมาพร้อม
อืม
self-esteem เลย
อืม
ซึ่งคนที่จะกำหนดว่า self-esteem เราจะเป็นยังไงก็คือพ่อกับแม่ค่ะแต่มันไม่ได้หมายความว่าเขาทำให้เรามี self-esteem แบบนี้ไปตลอดชีวิตอะค่ะเราสามารถเลือกได้ทำได้ว่าเราอยากจะพัฒนาให้ตัวเองมีการเห็นคุณค่าในตัวเองแบบไหนค่ะซึ่งมันก็เกี่ยวกับเหตุการณ์ทางชีวิตของเราด้วยเช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีครอบครัวที่รู้สึกว่าเขาไม่ได้ส่งเสริมให้เราเห็นคุณค่าในตัวเองก็อย่าเพิ่งรู้สึกถอดใจหรือว่าท้อถอยนะคะให้เชื่อไว้เสมอว่าสิ่งนี้เป็นของเราเราสร้างเองได้ค่ะส่วนความเข้าใจผิดข้อที่2ก็คือบางคนกลัวว่าถ้ารักตัวเองมากไปจะกลายเป็นคนหลงตัวเองค่ะฟองซึ่งแบบไม่ใช่นะคะหนังสือบอกว่ามันต่างกันการเห็นคุณค่าในตัวเองก็คือการยอมรับตัวเองทางด้านดีและด้านด้อยค่ะส่วนคนหลงตัวเองก็คือปฏิเสธด้านอ่อนแอของตัวเองแล้วแซงว่าทำดีตลอดเวลาซึ่งแน่นอนว่าต่างกันค่ะการเห็นคุณค่าในตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนหลงตัวเองหรือว่าแบบเห็นตัวเองเป็นที่หนึ่งแต่มันคือการที่รู้ว่าเรามีข้อดีข้อด้อยยังไงเราจะปรับปรุงตัวเองยังไงแล้วก็ยอมรับได้ทั้งหมดนั่นเองค่ะตอนอยู่ในวงประชุมต้นฉบับมีหัวข้อหนึ่งที่รู้สึกจำได้แล้วฝังใจมาจนถึงตอนนี้เลยก็คือเป็นคำพูดของพี่บก.คนนึงที่เขาบอกว่า
อืมใช่ อืม อืม
self-esteem ขึ้นและลงตามสถานการณ์ชีวิตค่ะ
อืม
ทำให้เราตอนเราอ่านเราไปเจอกับหัวข้อหนึ่งที่ชื่อว่า learned helplessness นะคะก็คือการยอมจำนนอันเกิดจากการเรียนรู้ค่ะทำให้เห็นภาพเลยว่าจริงๆแล้ว self-esteem มันสามารถขึ้นและลงตามสถานการณ์ชีวิตได้จริงๆค่ะมันคือสภาวะหมดไฟและความรู้สึกไร้เรี่ยวแรงที่เกิดจากการสะสมความล้มเหลวและการที่เรารู้สึกว่าต่อให้เราพยายามเท่าไหร่ก็ทำไม่ได้อยู่ดีทำให้เกิดการคาดการณ์ความผิดหวังไปก่อนค่ะนั่นหมายความว่าถ้าคนคนหนึ่งเจอกับเหตุการณ์แย่ๆซ้ำๆๆๆๆๆมันเป็นไปได้ที่จะเกิดสภาวะนี้หรือว่าเกิด low self esteem ขึ้นมาค่ะมันเป็นเหมือนการยอมแพ้ที่ถูกฝึกมาเกิดจากการเผชิญความล้มเหลวซ้ำๆหรือถูกควบคุมซ้ำๆจนสมองเรียนรู้ว่าพยายามไปก็เท่านั้น
อืม
แล้วเมื่อเจอสถานการณ์ใหม่ๆที่จริงแล้วก็มีทางออกแต่เรากลับไม่ลงมือทำอะไรเลยเพราะเชื่อว่ามันก็จะพังเหมือนเดิมค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็ในหนังสือ Self-esteem101 นะคะ ผู้เขียนเนี่ยอธิบายไว้ว่าคนที่มี Self-esteem ต่ำนะคะ มักตกอยู่ในวงจรนี้โดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ เพราะเวลาที่เราผิดพลาดบ่อยๆเนี่ย มันก็จะเริ่มเชื่อว่าฉันทำอะไรก็ไม่ดีพอ ความรู้สึกหมดแรงใจแล้วก็กลัวความล้มเหลวเนี่ยก็เลยจะค่อยๆกลายเป็นนิสัยของเราไปในที่สุดค่ะจนในที่สุดเนี่ยเราก็จะไม่กล้าที่จะพยายามอีกเลยแล้วก็ยอมจำนนต่อชีวิตตัวเองไปเลยใครบ้างนะคะที่จะเจอกับสภาวะนี้1ค่ะคนที่สอบตกหลายครั้งและเชื่อว่าตัวเองเนี่ยเรียนไม่เก่งแน่ๆทั้งที่ยังมีทางที่จะพัฒนาได้อีกนะคะ2พนักงานที่เคยเสนอไอเดียและถูกปฏิเสธซ้ำๆเลยหยุดเสนอไปเลย3คนที่เคยรู้สึกผิดหวังในความรักหลายครั้งจนเชื่อว่าไม่มีใครรักฉันจริงๆนะคะหรือแม้แต่คนที่เคยพยายามเปลี่ยนนิสัยบางอย่างแต่ไม่สำเร็จซ้ำๆทำผิดพลาดอยู่ซ้ำๆก็จะเลิกเชื่อว่าตัวเองเป็นคนที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ
อันนี้เลยนึกถึงหัวข้อหนึ่งที่ชอบเหมือนกันในเล่มนี้ค่ะ เขาบอกว่าเวลาที่เรามี low self esteem อะจะมี3ตัวละครที่อยู่ในนั้น คือ3ตัวละครที่อยู่ในใจค่ะ ตัวละครแรกก็คือตัวเราที่เห็นคุณค่าในตัวเองต่ำ
อืม
ตัวละครที่2ก็คือตัวละครที่คอยตำหนิตัวละครตัวแรก แล้วก็ตัวละครที่3คือตัวละครที่คอยบอกรักตัวละครตัวแรกค่ะ ซึ่งชอบมากที่เขาแบบเปรียบเปรยให้เห็นภาพเลยก็คือตัวละครตัวแรก
อืม
ตัวละครที่เห็นคุณค่าในตัวเองต่ำจะออกมาตอนกลางวัน
อืม
คือตอนที่เราใช้ชีวิต ตอนที่เราเจอผู้คนต่างๆ สถานการณ์ต่างๆ ตัวละครเนี้ยจะเกิดขึ้นมา จะสะสมความรู้สึกว่า โอ้โห ไม่ได้รับการยอมรับ โดนตำหนิทุกอย่างเลย แล้วพอตอนกลางคืนเนี่ย ตัวละครที่2คือตัวละครที่คอยตำหนิตัวละครแรกอะจะโผล่ออกมา
อืม
คอยแบบโห รีแคปเลย วันนี้ทำไมทำแบบนี้ ทำไมคุณทำไม่ดี ทำไมพูดแบบนั้น
อืม
ทำให้ตัวละครแรกมันถูกวนเวียนแบบอยู่กับความคิดนั้นนะคะ ส่วนตัวละครที่3เนี่ย เป็นตัวละครที่คอยต่อสู้กับ2ตัวละครแรก
อืม
คือตัวละครที่รักในตัวเอง พยายามจะพูดคำดีๆกับตัวเอง ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเราปล่อยให้2ตัวละครแรกมีบทบาทมากเกินไป สุดท้ายแล้วตัวละครที่3เนี่ยจะไม่มีที่ยืนแล้วค่อยๆหายไปค่ะ
อืม
หนังสือเล่มนี้ก็เลยจะบอกเลยว่าเราต้องหาที่ยืนให้ตัวละครที่3ก็คือการกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองอีกครั้งค่ะ
อืม
เมื่อกี้เราพูดถึงสภาวะยอมจำนนต่อการเรียนรู้เนาะ ซึ่งผู้เขียนเนี่ยเขาก็จะแนะนำวิธีไว้ด้วยค่ะว่าเราจะเอาชนะสิ่งสิ่งนี้ได้ยังไงค่ะ ข้อ1ก็คือเริ่มจากสิ่งเล็กๆที่ควบคุมได้ เช่น การดูแลตัวเอง กินข้าวให้ตรงเวลา หรือว่าจัดโต๊ะให้เรียบร้อย จัดโต๊ะทำงานให้รู้สึกว่าทำงานแล้วมีความสุข การทำได้สำเร็จทีละเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะ จะค่อยๆสร้าง self-esteem ขึ้นมาใหม่ค่ะ2คือสังเกตเสียงในหัวของตัวเอง เมื่อไหร่ที่ได้ยินคำว่าฉันทำไม่ได้หรอก ให้เปลี่ยนเป็นฉันยังทำไม่สำเร็จแต่กำลังเรียนรู้อยู่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ข้อที่3นะคะให้โอกาสตัวเองได้ผิดพลาดนั่นเองค่ะหนังสือบอกว่าความล้มเหลวไม่ใช่ศัตรูของ self-esteem ค่ะแต่คือบทเรียนที่ทำให้เราเนี่ยมั่นคงขึ้นกว่าเดิมค่ะแล้วก็4นะคะสร้างสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนค่ะอยู่ใกล้คนที่เชื่อในศักยภาพของเราเพราะกำลังใจจากคนรอบข้างสามารถ reset ความเชื่อเดิมที่ว่าเราทำไม่ได้ค่ะ
อันนี้ค่อนข้างเห็นด้วยกับข้อสุดท้ายมากว่าเราเลือกสภาพแวดล้อมยังไงมีผลต่อ self-esteem แบบมากๆเลย
ใช่ ใช่
ถ้าวันไหนเราอยู่กับคนที่เขามีพลังบวกคอยแบบมอบคำดีๆให้เราอะค่ะ
อืม อืม
เราจะรู้สึกว่าวันวันนั้นเราสามารถทำสิ่งต่างๆได้อย่างสวยงามเนาะ
ใช่
ซึ่งนอกจากวิธีการต่อสู้กับสภาวะยอมจำนนต่อการเรียนรู้อะค่ะเขาก็ยังมีการแนะนำวิธี boost self-esteem แบบฉุกเฉิน คือเราสามารถใช้ได้แล้วก็ทำได้ตลอดเวลาเลยค่ะ พวกเราสองคนก็เลยจะมาแนะนำ3วิธีเยียวยาใจให้ self-esteem แข็งแรงจากภายในค่ะ ข้อแรกก็คือการบำบัดด้วยการเคลื่อนไหวหรือว่า EMDR Basic ค่ะ การทำท่าผีเสื้อบนเก้าอี้นะคะ หลายคนอาจจะรู้แล้วแหละว่าสมองเรามี2ซีก ซีกซ้ายคือเหตุผล
อืม
ซีกขวาคืออารมณ์ เวลามีเหตุการณ์กระทบใจแรงๆอะค่ะ สมองอาจเก็บอารมณ์เหล่านั้นไว้โดยไม่รู้ตัวเลย
ใช่ค่ะซึ่งท่าผีเสื้อบนเก้าอี้รู้สึกเหมือนเคยเห็นในซีรีส์เรื่องหนึ่ง
ใช่ใช่
ใช่ค่ะใน Netflix ที่เคยดูก็คือพระเอกเนี่ยให้นางเอกทำท่า
ผีเสื้อ
ผีเสื้อใช่แล้วก็รู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยเป็น viral พักหนึ่งเลยเพราะว่าคนเนี่ยนำมาทำตามในโซเชียลกันแล้วก็มีการแชร์ต่อกันเพื่อที่จะเอาไปใช้กันได้จริงๆใช่
ใช่ใช่
ค่ะแล้วก็เทคนิค EMDR นะคะก็คือจะช่วยให้สมองเราเนี่ยประมวลผลความทรงจำเหล่านั้นใหม่และเวอร์ชั่นพื้นฐานที่เราทำเองได้ก็คือท่าผีเสื้อบนเก้าอี้นี่แหละค่ะวิธีก็คือนั่งหลังตรงนะคะเอามือสองข้างไขว้กันบนหน้าอกค่ะปลายนิ้วเนี่ยแตะบริเวณหัวไหล่เบาๆนะคะแล้วก็สลับตบซ้ายตบขวาช้าๆค่ะขณะทำเนี่ยให้หายใจเข้าลึกๆด้วยนะคะแล้วก็พูดกับตัวเองว่าตอนนี้ฉันปลอดภัยแล้วค่ะ
หรือว่าพูดคำดีๆกับตัวเองที่จะปลอบประโลมเราได้ตอนนั้นเนาะ
ใช่
ถ้าเราอยากได้ยินคำแบบไหนจากคนใกล้ตัวแบบลองพูดกับตัวเองก่อนนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งการเคลื่อนไหวแบบนี้จะช่วยให้สมองทั้งสองซีกสื่อสารกันได้ดีขึ้น เหมือนเปิดทางให้เราคลายจากความคิดลบที่วนซ้ำไปซ้ำมาค่ะ ซึ่งเมื่อกี้มิ้นกับน้องฟองลองทำตามไปด้วยนะคะ
อืมใช่ค่ะ
สิ่งแรกที่รู้สึกได้เลยคือ มันอาจจะยังไม่รู้หรอกว่าสมองสองซีกมันสื่อสารกันยังไงเนาะ แต่ที่รู้สึกได้คือเราสัมผัสถึงอุณหภูมิร่างกาย
อืม อืมใช่
ทำให้นึกขึ้นได้เลยว่าการสัมผัสกับตัวเองเหมือนเป็นการสื่อสารทางอ้อมว่าแบบเรายังมีเราอยู่เสมอ
ใช่ค่ะ แล้วก็2นะคะก็คือการพูดคนเดียวค่ะ อีกเทคนิคหนึ่งที่เรียบง่ายแต่ก็ทรงพลังมากๆก็คือการพูดคนเดียวนั่นเองค่ะ แต่การพูดคนเดียวเนี่ยไม่ใช่การพูดเพ้อเจ้อนะคะ มันก็คือการพูดแบบมีสติเพื่อให้เราเนี่ยได้ปลอบใจตัวเองค่ะ เช่นพูดว่าไม่เป็นไรนะ ไม่ว่าใครก็เคยรู้สึกแบบนี้ หรือว่าฉันยังมีคุณค่าแม้วันนี้จะยังไม่สมบูรณ์นะคะ เพราะสมองเนี่ยจะตอบสนองกับเสียงที่ได้ยินมากกว่าความคิดในหัวของเราค่ะ พอเราได้ยินคำพูดอ่อนโยนจากตัวเองซ้ำๆสมองก็จะเริ่มเชื่อแล้วก็เริ่มปรับอารมณ์ให้มันสงบลงค่ะ
สำหรับบางคนที่รู้สึกว่าพอพูดออกมาแล้วมันอาจจะเขินนิดนึงที่เราจะพูดคำที่โพสิทีฟกับตัวเองนะคะ
อืม
อาจจะลองบันทึกเสียงพูดตัวเองแล้วเปิดฟังก่อนนอนก็ได้ค่ะ ช่วงแรกๆเนาะเพื่อเป็นการฝึกจิตใต้สำนึกให้รับรู้ว่าเรามีเราอยู่ตรงนี้เสมอ แล้วเดี๋ยวเราจะทำมันออกมาได้เองอย่างธรรมชาติแล้วก็ไม่เคอะเขินค่ะ
ใช่ ข้อ3นะคะการสร้างสมดุลทางอารมณ์ค่ะการจัดการอารมณ์ไม่ได้หมายถึงเราต้องหยุดรู้สึกณขณะนั้นเลยนะคะแต่มันคือการอยู่กับความรู้สึกแบบที่ไม่ถูกกลืนไปกับมันค่ะ
ซึ่งหนึ่งในวิธีที่หนังสือแนะนำก็คือการเขียนบันทึกอารมณ์ค่ะ อาจจะเหมือนตอนเด็กๆเนาะที่แบบเรามีการจดบันทึกอะไรอะไรวันนี้รู้สึกยังไงเจออะไรวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
เขาเลยบอกว่าให้เราเขียนทุกวันว่าเรารู้สึกยังไงในวันนี้ แล้วปิดท้ายด้วยประโยคแสดงความเข้าใจหรือว่าให้กำลังใจตัวเอง เช่น วันนี้ฉันเหนื่อยมากเลยอะ แต่ก็ยังอยู่ตรงนี้ได้เก่งมากเลยนะ เหมือนให้กำลังใจตัวเอง recap สถานการณ์ไปด้วยเลยค่ะ
ใช่ค่ะพอเราเขียนบ่อยๆเนี่ยเราจะเริ่มเข้าใจว่าอารมณ์อะมันไม่ใช่ศัตรูของเราแต่มันคือสัญญาณที่บอกว่าใจเราต้องการอะไรนะคะ
ซึ่งพอเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้ทำงานกับจิตใจค่อนข้างดีเลย ด้วยความที่เขาไม่ได้ใช้ภาษายากเลยค่ะเราสามารถคิดตามได้
ใช่ อืม
แล้วก็เป็นวิธีที่สามารถนำมาใช้ได้จริงค่ะ เหมือนที่บอกในช่วงต้นที่แบ่งเป็นสัดส่วนหนังสือพูดถึงอะไรเนาะ
อืม
เราบอกไปแล้วว่าในท้ายบทของแต่ละบทอ่ะ เขาจะมีการมีคอลัมน์อันนึงที่เป็นคอลัมน์สั้นๆ
อืม
สิ่งที่จะทำวันนี้เพื่อเพิ่มการเห็นคุณค่าในตัวเองอะค่ะ รู้สึกว่า part เนี้ยจะเป็นประโยชน์มากที่สุดกับคนที่อาจจะกำลังหาวิธีในการ boost self esteem เขาจะแบบมีวิธีสั้นๆเลย น้องฟองลองอ่านหัวข้อดูว่ามีหัวข้อไหนที่น่าสนใจบ้าง อย่างหัวข้อนี้ค่ะ
เขียนบันทึกประจำวันว่าไม่เป็นไรนะคะเราลองมานึกถึงเรื่องที่ทำกันในวันนี้แล้วก็ตบไหล่ตัวเองเบาๆกันค่ะนี่ไม่ใช่เทคนิคดีๆที่เอาไว้ใช้แค่ปลอบใจตัวเองเท่านั้นนะคะแต่ยังนำไปใช้เวลาเจอคนที่รักในอนาคตได้อีกด้วย
เอ้ยหวานหวาน
โรแมนติก
คำถามข้อแรกที่เขาบอกว่าให้ทำก็คือเขียนเรื่องที่ทำในวันนี้ 2 คือเขียนความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อนึกถึงเรื่องนี้ค่ะ
อืม
เป็นเหมือนการบันทึกอารมณ์เนาะ
อืม อืม
และอย่างบทนี้เขาก็จะบอกว่าให้ลองเลือกของขวัญให้ตัวเอง เหมือนมอบสิ่งดีๆให้ตัวเองประจำวันค่ะ อย่างมีหัวข้อนึงที่รู้สึกว่าน่าจะใช้ประโยชน์ได้จริงก็คือการขอโทษตัวเองค่ะ
อืม อืม
คือเราจะสามารถขอโทษคนอื่นได้ง่ายมากเลยอะ แต่พอเป็นเรื่องของตัวเองที่เราทำพลาดหรือว่าอาจจะยังทำไม่ถูกใจตัวเอง เรากลับไม่เคยที่จะขอโทษตัวเองเลยอะค่ะ
ใช่
หัวข้อคอลัมน์สุดท้ายของแต่ละบทเนี่ยก็จะเหมือนเป็นการเป็นเหมือน how to เล็กๆในการที่เราจะได้หันกลับมาใส่ใจกับคุณค่าในตัวเองอีกครั้งนึงค่ะ ก่อนจะจบกันไปนะคะ อยากให้น้องฟองลองบันทึกหลังการอ่านค่ะ ลองยกประโยคหรือว่าประเด็นดีๆที่ได้จากหนังสือเล่มนี้ให้ฟังหน่อย
โอเคค่ะมันจะมีประโยคนึงในหนังสือนะคะที่เขาบอกว่านี่คือยุคสมัยที่เราต้องปกป้องการเห็นคุณค่าในตัวเองด้วยตนเองค่ะในโลกใบนี้เนี่ยมีวิธีแล้วก็คำคมมากมายเลยที่หวังว่าจะทำให้เรามีความสุขเนี่ยเกลื่อนไปหมดแต่ความสุขที่แท้จริงนั้นมาจากการเห็นคุณค่าในตัวเองอย่างหนักแน่นต่างหากค่ะ
โอ้โห ลึกซึ้งมากเลยอะค่ะ
มากค่ะ
ชอบเลย จริงๆมี list มา แต่พอฟองพูดก็รู้สึกว่าประโยคของฟองดีจังนะ
อ๋อ
แต่ของพี่ก็จะเป็นประโยคง่ายๆ ก็คือมาพูดกับตัวเองว่าไม่เป็นไรกันเถอะ
อืม
เขาบอกว่าถ้าอยากจะใช้ชีวิตให้ง่ายขึ้นกว่าเดิมอีกสักนิดนึง ก็ต้องพูดกับตัวเองว่าไม่เป็นไร เพราะเราใช้ชีวิตแข่งกับคนอื่น ถูกเปรียบเทียบและถูกตำหนิมานานมากแล้วค่ะ วันนี้ลองพูดกับตัวเองง่ายๆว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แล้วก็ก่อนจบกันไปนะคะ อยากให้ทุกคนลองถามตัวเองดูว่าวันนี้เรามองตัวเองด้วยสายตาแบบไหน เรามองเห็นว่าตัวเองมีคุณค่าแบบไหนเนาะ เห็นข้อดีของตัวเองบ้างแล้วหรือยังค่ะ
และถ้าวันนี้คุณรู้สึกไม่ดีพอนะคะ ให้จำไว้ว่าคุณยังมีสิทธิ์ที่จะรักตัวเองอยู่เสมอค่ะ เพราะ self-esteem นะคะ ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นจะมอบให้ แต่มันคือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเองค่ะ ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันในตอนแรกนะคะ กับ self-esteem101 ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
Live a better life with Shelf-help Podcast.